สวัสดีครับผมจะไลน์ เอ็น ดี นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวจอ Android ตรงรุ่นของ ISUZU D-MAX เอ่อ ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว แรม สอง รอม สิบหก นะครับผม ซี พี ยู สี่ Core นะครับผม จอ IPS นะครับผมดูจอเป็นจอแก้วเลยนะครับ ก็ข้างๆชัดหมดเลยครับผม โอเค ก็ตัวนี้ก็จะจอจอแยกได้นะครับผม อันนี้จะเป็น Av out มี Av out นะครับผมจอจอแยกได้ แล้วก็ต่อรองรับกล้องหลังนะครับผมแล้วก็จะมี กล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ยู เอส บี ดี วี อาร์ นะครับผมกล้องบันทึกหน้ารถก็สามารถต่อได้นะครับ แอปสามารถโหลดได้นะครับผมก็จาก Play Store ได้เลยครับ เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะครับ เอ่อ ไลน์ Facebook อะไรโหลดเข้ามาได้นะครับผม แอปทีวีออนไลน์โหลดได้ครับ แล้วก็ Google Map Map ใช้ได้ครับผมกดตรงนี้ก็ได้เลยครับ อ่านี่ Map นะครับผม ค้นหา ค้นหาสามารถกดกดค้นหาด้วยเสียงได้ด้วยนะครับผม โอเค ไปก็เป็น YouTube เปิด YouTube ไปดูนะครับนี่เป็นแอป ก็ไป YouTube ตัวนี้เร็วนะครับผมดีด้วย เสียงดีด้วยนะครับผม ราคาอยู่ที่สามพันกว่าบาทเองนะครับ ตัวนี้ โอเคพอกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวกล้องหลัง รองรับกล้องถอยหลังด้วยนะครับ ผมก็สายสีชมพูสาย back นะครับ ผมเมื่อเราใส่เกียร์ถอยนะครับ ผมภาพก็จะตัดนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืน อ่าแบบนี้นะครับหรี่ลงนะครับ ผม ถ้าเราเปิดไฟหรี่นะครับ ผมจอจะหรี่ลงนะครับ นี่แบบนี้นะครับ โอเคครับผมจอหรี่ลงไฟปุ่มก็จะขึ้นมานะครับ เอ่อหลักๆไม่ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะเป็นจอ Android เหมือนจอ Android ทั่วไปเลยครับผม Google สั่งเสียงโหลดแอป ก็ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้รับประกันสองปีนะครับผม มีปัญหาส่งเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม